หมาก คิมร้องเพลง F4 น่ารักจนเคน นักแสดงซีรีส์ตัวจริงต้องแจกหัวใจ F4 ตัวจริงมาเอง มันเติมความหวานให้กันไม่มีแผ่วสำหรับคู่ของหนุ่มหมากปริญ และสาวคิมเบอร์รี่ ที่มักจะมีโมเมนต์สวีทออกมาให้แฟนๆได้ฟินอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโพสต์เพลงรักจีบกันผ่านโซเชียล ล่าสุดสาวเมี่ยง พี่สาวของหนุ่มหมาก ก็ได้แชร์โมเมนต์น่ารักของน้องชายและว่าที่น้องสะใภ้ที่กำลังอินกับการดูซีรีส์ F4 รักใสๆหัวใจสี่ดวง ซีรีส์ไต้หวันชื่อดังระดับตำนาน ออกอากาศเมื่อปี สองพันหนึ่ง ซึ่งแจ้งเกิดเหล่านักแสดงนำเจอรี่ เหยียน วิกโจ เคนจู แวนเนส อู และสวีซีหยวน หรือต้าเอส ให้โด่งดังเป็นพลุแตกในยุคนั้น และถูกนำมารีเมคอยู่ และถูกนำมารีเมคในหลายเวอร์ชั่น ทั้งญี่ปุ่นเกาหลีจีน รวมถึงประเทศไทย ที่มีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงนำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหมากและคิมได้นั่งดูซีรีส์ดังกล่าวด้วยกันพร้อมกับเสียงร้องเพลงประกอบซีรีส์อย่างเพลงฝนดาวตกคลอตามไปด้วยอย่างสนุกสนาน เมื่อคิมเห็นอินเนอร์แบบจัดเต็มของหมาก เจ้าตัวถึงกับหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้พยายามเปิดหาเนื้อเพลงมาร้องตามอีกด้วย ขณะเดียวกัน หนุ่มเคนจู ซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง หนึ่งในสมาชิก F4 เวอร์ชั่นไต้หวันก็ได้รีโพสต์คลิปวิดีโอที่หมากคิมกำลังร้องเพลงลงใน ไอ จี Story แอท เคนจู เก้า พร้อมเขียนข้อความเป็นอีโมจิรูปหัวใจหนึ่งดวงแทนความขอบคุณ ซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปแฟนคลับของหมากคิม ได้นำไปแชร์ให้แฟนคลับต่างชาติเห็นนั่นเอง ขอบคุณภาพประกอบจาก ไอ จี แอท คิมมี่ คิมเบอร์รี่ แอท คินจู เก้า